สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า ตัวสร้าง Negative Ion Generator หลักการทำงานของมันก็คืออะไรครับ พูดง่ายๆว่าตัวนี้จะสร้าง Negative Ion Generator เพื่อฝุ่นที่อยู่ใกล้ๆตัวมัน ตัวนี้รัศมีถึงประมาณ สิบหก ตาราง เมตร นั่นหมายถึงในห้องนอนถ้าเราติดตั้งเครื่อง Negative Ion Generator ตัวนี้เป็นไงครับ มันจะทำให้ห้องเราเนี่ย มีแต่อากาศที่บริสุทธิ์อยู่ในห้องนอน นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้มีฟังก์ชันเยอะแยะเลย มี power ปิดเปิด ผมปิดเปิดด้วย ด้วยรีโมทก็ได้นะครับ ปิดเปิด หรือเปิดด้วยรีโมทก็ได้ หรือเปิดด้วย manual ก็ได้นะครับ speed ก็คือความเร็วของอะไรครับ ของพัดลมนะครับ เราจะเพิ่ม speed เพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรือเรากดคำว่าโหมดก็คือมันจะ strong ก็คือ maximum สูงสุด ส่วนตัวนี้ก็คือตัวสร้าง negative ion generator ผมกดตัวนี้ปั๊บก็จะเกิด เราจะใช้รีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ มีตั้งเวลาได้ ครั้งละ สิบสอง นาที ผมตั้งเวลาเห็นไหมครับ สูงสุดได้ สิบสอง นาที นะครับ หรือเราจะไม่ให้ไม่ตั้งเวลาเลยก็ได้ ก็คือให้มันทำงานตลอด มันก็จะเครื่องก็ ใช้งานเต็มประสิทธิภาพ ตลอดทั้งคืนเราจะนอนด้วยอากาศที่บริสุทธิ์ในห้องนอนของเรา นะครับในเว็บจะขายประมาณ สี่พัน บาท ดูเลยครับทุกเว็บขาย สี่พัน บาท ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐานสากลนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยของ ของ International Safety Standard ขององค์กรไฟฟ้า นะครับ แต่ เราขายให้ท่านเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ พูดง่ายๆไทยเยอรมันช็อปมาเสนอให้ท่านเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งด้วย แต่ไม่ใช่เราให้ Negative Ion Generator แบบ ตั้งพื้นอย่างเดียวนะครับ เรายังแถมให้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณสัก สี่ร้อย บาท แถมให้ฟรีด้วยเป็น Negative Ion Generator แบบแขวน ผมกดตัวนี้เมื่อไหร่ปั๊บ มีไฟโชว์ นั่นหมายถึงถ้าเราเดินออกจากบ้านนะครับ เราสวมตัวนี้เข้าไป อากาศรอบบริเวณที่เราหายใจ จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ เพราะว่าอะไรครับ Negative Ion Generator ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างให้ฝุ่นละอองทั้งอย่างที่ใกล้ตัวเราเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็ตกลงไปที่พื้น ทำให้อากาศที่เราสูดหายใจก็จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แถมตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เรายังแถมเห็นไหมครับ สมุนไพรจีนที่ท่านทูตบอกว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นไงครับ ที่กินแล้วป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ในช่วงแรกที่จีนมีโควิด จะกินตัวนี้ครับ หลังอาหาร สาม เวลาเช้าเที่ยงเย็น ครั้งละ สี่ เม็ด ตัวนี้มี ยี่สิบสี่ เม็ด เห็นไหมครับ มูลค่า สี่ร้อย บาทเนี่ยเราแถมให้อีกนะครับ ที่สำคัญเรามีตัวเครื่องวัด ตัวนี้เป็นเครื่องวัดนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนกับเครื่องวัดอะไรครับ เครื่องวัดการเต้นของหัวใจนะครับ เครื่องวัดตัวนี้เราไว้แชมทำอะไรครับ ครับ ออกซิเจนในเลือด ผมแค่เสียบนิ้วเข้าไปที่เห็นไหมครับที่ช่อง แล้วกดสตาร์ทที่ปุ่มที่นี่ พอกดเปิดฟ้าปั๊บเนี่ยต้องใช้เวลาสักประมาณสัก สามสิบ วิ มันจะเป็นตัววัดให้เราเกิดขึ้นเลยนะครับ นั่นหมายถึงเห็นไหมครับ ตัวเลขสีเขียวกับสีแดงที่เกิดขึ้น ตัวเลขสีเขียวจะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ของการวัดออกซิเจนในเลือดของเรา ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงเราต้องไปพบแพทย์แล้ว ตรวจทุกวัน นั่นหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดของเราต่ำกว่ามาตรฐาน ก็คือถ้าต่ำกว่า แปดสิบ เมื่อไหร่ ท่านต้องไปหาหมอเลยนะครับ พูดง่ายๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็คือเริ่มมีอาการ ถ้า เจ็ดสิบถึงหกสิบ นี่ยิ่งเราจะต้องรีบไปหาหมอเลย ประเภทว่าตอนนี้ร่างกายเรามีออกซิเจนในเลือดน้อย ส่วนการเต้นของหัวใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบ เมื่อไหร่ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเป็นไงครับ เกิดอาการที่ค่อนข้างจะป่วยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือหมอแนะนำเลยครับ ที่ตรวจโควิดขั้นต้นก็คือการวัดอะไรครับ ออกซิเจนในเลือดกับการเต้นของชีพจรของเรานะครับ อันนี้เราแถมให้อีกครับ เพราะมูลค่าพวกนี้นะครับ มูลค่ากว่า ห้าพัน กว่าบาท เราลดเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้กับทุกคนที่ต้องการรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันตามที่อยู่นี้ หรือจะติดต่อมาที่เลขาผมก็ได้นะครับ คุณพิชาเพชรแดง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก หก เจ็ด พร้อมส่งนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้คือราคาที่เรา ส่งรวมค่าส่งแล้ว เพราะฉะนั้นทั่วราชอาณาจักรไทยสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรายการเรา เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนต้องการสุขภาพที่ดีก็ต้องมาที่ไทยเยอรมันช็อป ขอบคุณครับ